สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับเข้าสู่บริเวณหอพักนักเรียนประจำชายแห่งใหม่ซึ่งอีกสามสัปดาห์เราก็จะเปิดทำการแล้วนะครับผู้ปกครองและนักเรียนจะสามารถเข้าใช้บริการของเราได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมครูเป้นะครับรับหน้าที่เป็นหัวหน้างานหอพักนักเรียนประจำของโรงเรียนทิวไผ่งามสำหรับนักเรียนหอพักชายของเรานะครับจะมีคุณครูผู้ดูแลนะครับซึ่งทีมงานคุณภาพของเราผมคัดสรรทุกคนมาเป็นอย่างดี
ครูปูค่ะ ดูแลรับผิดชอบนักเรียนประจำเกรดสามถึงเกรดหกและป สามถึงป หกด้วยประสบการณ์ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีของการเป็นครูโรงเรียนทิวไผ่งาม ดิฉันจะดูแลบุตรหลานของทุกท่านเป็นอย่างดีที่สุดค่ะ
ครูกรนะครับ รับผิดชอบนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่ง เกรดเจ็ดและเกรดแปดรับผิดชอบดูแลกีฬาฟุตบอล นักเรียนที่ชอบฟุตบอลเตรียมพบกับคุณครูได้เลยครับ
ผมครูโอมครับดูแลนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นชั้นปีที่สอง สามและนักเรียนเกรดเก้าดูแลรับผิดชอบกีฬาบาสเกตบอลและการออกกำลังกายใครที่ชอบกีฬาบาสเกตบอลเตรียมตัวเจอกันได้ครับ
ผมครูแสนดีครับ รับผิดชอบนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก และเกรด สิบ ถึงเกรด สิบสอง ครับ ดูแลในด้านฟิตเนสและพลานามัยครับผม
และนี่ก็คือคุณครูผู้ดูแลนักเรียนประจำหอพักชายของเรานะครับโอกาสนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูความคืบหน้าของหอพักชายของเราว่าใกล้เสร็จหรือยังไปด้วยกันเลยครับ บริเวณที่ครูเป้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าหอพักด้านหลังของครูเป้ก็จะเป็นล็อบบี้ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับเมื่อท่านผู้ปกครองจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำสัมภาระแล้วก็นักเรียนเองก็จะเข้ามาลงทะเบียนส่งนักเรียนตรวจค้นสิ่งต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้าหอพักแล้วก็บริเวณที่ท่านเห็นอยู่ด้านขวามือของผมก็จะเป็นบริเวณที่เราจะใช้ทำฟิตเนสนะครับซึ่งบริการตรงนี้ครับทางหอชายของเราเนี่ยเตรียมไว้สำหรับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนโดยที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับเราจะต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าเรือนนอนนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดี ตามมาเลยครับ ซึ่งรองเท้านี้นะครับเราก็จะต้องไปเก็บในกล่องรองเท้าแล้วก็จะเก็บไว้ในห้องนอนของตนเองเราจะไม่มีบริเวณพื้นที่ส่วนกลางให้นักเรียนเก็บรองเท้าเพื่อป้องกันหนึ่งการสลับกันรองเท้าหายและด้วยตัวอาคารติดกับบริเวณที่เป็นพื้นดินก็ป้องกันสัตว์มีพิษต่างๆที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ในฤดูฝนห้องตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่ใช้รับรองผู้ปกครองตอนที่มารับและก็ส่งนักเรียนท่านผู้ปกครองจะเห็นได้ว่ามีความกว้างมีความปลอดภัยและที่สำคัญก็คือเรามีการติด ซี ซี ที วี ทุกจุดเพื่อที่จะคอยดูสิ่งแปลกปลอมแล้วก็บุคคลภายนอกและบริเวณตรงนี้มี Security ที่จะมีจอมอนิเตอร์ที่จะคอยดู ซี ซี ที วี ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับหลังจากล็อบบี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเป็นทางเข้าเรือนนอนนะครับซึ่งเป็นจุดเดียวที่นักเรียนจะใช้เข้าออกเพื่อรักษาความปลอดภัยเราไปดูเรือนนอนกันเลยครับ สำหรับเรือนนอนของเรานะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามชั้นนะครับแล้วก็ห้องนอนของเราเนี่ยจะมีสองแบบด้วยกันบริเวณชั้นหนึ่งจะเป็นสำหรับนักเรียนเด็กประถมศึกษาก็คือระดับชั้นเกรดสามถึงเกรดหกนะครับห้องนอนประเภทแรกนะครับน้องจะได้นอนกันเป็นรูมเมททั้งหมดแปดคนนะครับจะมีเตียงนะครับชั้นบนชั้นล่างแล้วก็จะมีตู้ซึ่งจะแตกต่างจากหอพักเดิมนะครับเพราะว่าหอพักเดิมนั้นเราจะมีบริเวณส่วนกลางที่จะเก็บสำหรับเสื้อผ้าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของเด็กเป็นห้องต่างหากแต่ตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องรับผิดชอบตู้ของตัวเองสำหรับรองเท้านะครับเราจะใช้ไว้บริเวณใส่กล่องรองเท้าเสร็จแล้วเราจะไว้บริเวณใต้เตียง ในบริเวณชั้นลอยของทุกชั้นนี่นะครับก็จะมีเป็นห้องพักของคุณครูที่ประจำดูแลนักเรียนเป็นกลุ่ม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นห้อง Common Room ซึ่งเด็กจะใช้เวลา Snack Time หลังจากเลิกเรียนแล้วนะครับเราก็เตรียมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่จะทำให้เด็กนั้นได้รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายโต๊ะพูลหรือโต๊ะสนุกนะครับเราเตรียมไว้สำหรับเด็กนะครับในระดับมัธยมสำหรับเด็กเล็กเองนะครับก็จะมีเกมฟุตบอลเครื่องปรับอากาศทั้งหมดก็เป็นเครื่องปรับอากาศใหม่และที่สำคัญคือทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณห้องนอนก็ดีก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดไว้ทุกมุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับในทุกชั้นนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับซึ่งบริเวณห้องน้ำนี้นะครับสำหรับนักเรียนที่จะใช้ในตอนกลางคืนซึ่งห้องน้ำเนี่ยนะครับจะมีห้องสุขาทั้งหมดเนี่ยนะครับจำนวนสี่ห้อง จากชั้นสองนะครับซึ่งเป็นบริเวณของเรือนนอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นก็จะเป็นห้องแปดเตียงนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจะอยู่ที่ชั้นสามซึ่งเรามีสองด้านครับเป็นปีกสองด้านแต่ละห้องด้วยความที่เขาเป็นเด็กโตนะครับเราก็จะจัดให้เขาอยู่สี่คนนะครับมีสี่เตียง โดยทุกห้องนอนนะครับเราจะติดสัญญาณเตือนต่างๆโดยเฉพาะ smoke detector นะครับเพื่อป้องกันอัคคีภัยและก็การลักลอบสูบบุหรี่ของเด็กด้วยเพื่อความปลอดภัยและก็ความสบายใจของท่านผู้ปกครอง สำหรับน้ำดื่มนะครับเราติดตั้งเครื่องกรองน้ำระดับคุณภาพมาตรฐานสากลและต้องขอความอนุเคราะห์และก็ความร่วมมือของท่านผู้ปกครองก็คือเราจะไม่มีบริการแก้วน้ำให้แล้วดังนั้นเด็กทุกคนก็จะต้องเตรียมกระติกเก็บอุณหภูมิมาใช้บริการน้ำดื่มและนำเข้าไปใช้ในตอนกลางคืนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกมา บริเวณห้องนี้ครับเราจะเตรียมไว้สำหรับเป็นห้อง study ห้องทบทวนความรู้และใช้เป็นห้องประชุมสำหรับนักเรียนหอพัก ส่วนสุดท้ายที่ผมจะพาไปชมนะครับก็คือจุดที่เป็นบริเวณห้องอาบน้ำรวมแล้วก็บริเวณจุดที่จะใช้สำหรับตากผ้าเช็ดตัวแล้วก็กางเกงชั้นในไปดูกันเลยครับ บริเวณสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นจุดอาบน้ำรวมนะครับ ซึ่งทางหอพักชายของเราเตรียมไว้นะครับ มีห้องอาบน้ำนะครับ ทั้งหมด สิบห้า ห้อง จะมีฝักบัวขนาดใหญ่และก็สำหรับสระผมนะครับ ชุ่มฉ่ำหัวใจเลยกับส่วนที่เป็นฝักบัวที่จะใช้สามารถอาบได้เฉพาะส่วน เด็กๆเองนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือเด็กๆจะต้องนำตะกร้าเครื่องอาบน้ำของตนเองพร้อมเสื้อผ้าที่จะเปลี่ยนลงมาจากห้องนอนและจากนั้นจะต้องแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะออกจากบริเวณตรงนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ บริเวณต่อไปก็คือเป็นบริเวณที่จะใช้สำหรับตากกางเกงชั้นในถุงเท้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้ว เป็นอาคารที่รับแสงนะครับ แล้วก็ทำให้ผ้าเช็ดตัวของนักเรียนนะครับ แห้งแน่ๆไม่ต้องห่วง สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะบอกท่านผู้ปกครองทุกท่านว่าขอให้มั่นใจสิ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับบุตรหลานของท่านทั้งหมดเราคัดสรรทุกอย่างที่เป็นคุณภาพสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วม ไลน์ แอดนะครับของทางหอพักชาย ก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ช่วยสแกน คิว อาร์ Code ที่เราจะใช้สื่อสารติดต่อกันเพื่อร่วมกันพัฒนาบุตรหลานของท่าน แล้วพบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สิบสองนาฬิกาเที่ยงตรงเป็นต้นไป แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ